จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง ทับทิมที่กำลังทำงานอยู่ที่ไร่
เออ
ก็มีคนเข้ามาทัก คนคนนั้นก็
หล่านอนบ่
นายคม เพื่อนสมัยเด็กของทับทิมและหยก
อ๋อจะนอนกับแม่อ๋อจะนอนกับแม่
ที่ไม่ได้พบเจอ
โอ้ มีเด็กจะนอนกับแม่ โอ้
พี่คมเอง จำได้ไหม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
อ้าว พี่คมเองเหรอ ฉันก็กลับมาได้สักพักแล้วนะ
ผู้หนึ่งนั่น อ๋อ เสาะคอ
ฉันก็นึกว่า
เมื่อคืนนี่มาตำอันหมอลำอยู่นี่ นั่งหน้ารถมานำพ่อเลยเมื่อคืนนี่
หลายอย่างนะ พี่อยาก
ยายกับน้องพลอยก็นั่งข้างหลัง เพิ่นผู้นั้นโดยบ่มียายบีเลย นั่งมากับพ่อ มาฮอดบ้านก็บ่หลับ
เข้ามายุ่งกับบ้านน้องนะสิ
ทำไม เพราะพี่หยกเป็นกระสือเหรอ
เบิ่งหนัง
ฟังพี่นะ ถึงมันจะไม่น่าเชื่อ แต่มันเป็นความจริง ทับทิมน่ะอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัยหรอก ใครๆ ก็รู้
กระต่ายน้อย
มันไม่มีอะไรให้หนูชอบเลย
วันนี้วันหยุดคุณแม่ คุณแม่ขออยู่กับลูกหนึ่งวัน คุณแม่ว่า
ทับทิมที่ได้ฟังคำพูดของคมก็รู้สึกโกรธมาก จึงตบหน้าเขาอย่างแรง
โอ้
ฉันผิดหวังในตัวพี่จริงๆ
เอาไว้ต่ำบ่ได้เลย บ่มีคลื่น โทรศัพท์ข่อย
รู้
ตั้งอยู่สูงๆ
แต่พี่กลับเชื่อ
เนี่ย
คมไร้สาระแบบ
ได้อยู่จังซี่
ต่อจากนี้อย่ามา
อ่านคอมเมนต์กันนะ
เห็นหน้าอีกนะ
พี่ลิน
เสร็จสิ้น
อยู่บ้านเดียวกันค่ะ อยู่หลังที่หนึ่ง ที่สอง
ใจ
ที่สาม บ้านลินหลังที่สาม
และรู้สึกผิดต่อทับทิม
ทางเข้า
และคิดว่าการที่ถูกทับทิมตบหน้า
สติ๊กเกอร์ให้แม่หน่อย
เขาปิดไอ้นั่น ปิดเทอมเลยได้
มาติดหน่อย
ทางด้าน
อันพี่นิรินทร์นั่นว่ายน้ำจบหรือยัง
ที่เกี่ยวข้องกับพี่สาว
ยัง พี่ลินกำลังเรียน
เป็นคำนินทา
สอน ครูสอนว่ายน้ำ เรียนเก่ง น้ำท่วมหัวลอยได้สบายแล้ว
ของพี่สาว
ยังไงมันก็ไม่จบอะ
แม้ว่าเธอจะไม่เชื่อ
เอ้า
แต่ก็ไม่สามารถ
ทำไมหนูเรียนไม่เก่งบอก
ไปจากใจได้เลย
เอ้า แล้วทำไมไม่จบ
ใจที่จะพิสูจน์
ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
เองว่าพี่สาวของ
ระยะเวลาหนูเรียนกี่เดือน
จริงๆ หรือไม่กันแน่
ถึง 3 เดือนหรือยัง 3 เดือนค่อยจบ
กลางดึกคืนหนึ่ง
น้องพลอยคนสวยตัวจริงน่ารักมากค่ะ
ไปสักพักใหญ่ๆ
ค่ะ เล่นนี่
เธอไปที่หน้าห้องของพี่สาว
เล่นนี่
และตัดสินใจจะเปิดประตูเข้าไป แต่ว่าประตูมันก็ล็อก
น้องสินอน น้องตาเงิบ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 แล้ว
ทับทิมก็เลยตัดสินใจใช้
ทีนี้คนนี้จะนอนทีหลังนะคะ เอา
เธอค่อยๆย่องออกไปนอกบ้าน และซ่อนตัวดักซุ่มอยู่แถวๆบริ